สบายดี สวัสดีค่ะ มื้อนี้ กินข้าว เนื้อก้อยส้ม สาวอีสานพื้นบ้าน
และนักชกในมุมแดงนะครับ หัวใจชาวไทย แชมป์
อร่อยมาก
ซุปเปอร์แบนตัมเวทและปัจจุบันเป็นรองแชมป์
เขาก็ติดเลย
WBC อันดับ 3 แล้วนะครับ เกิดที่สระบุรี
ข้าวเหนียว
อายุ 25 ปี
ข้าวเหนียวมันต้องติดมือ
เซนติเมตร สถิติ
อีสานบ้านเฮา
นะครับ 18 ครั้ง ชนะ 17 นะครับ ยังไม่
เอาเด้อ
การน็อกถึง 13 ครั้ง เสมอ 1 ครับ
เพื่อนๆ ทั้งหลาย
นักชกเจ้าของฉายาร็อกแมน
ชีวิตเรียบง่าย กินแบบง่ายๆ ก้อยส้ม
แซ่บบ่
แซ่บ ส้มหมู
บ่ให้เห็นหน้าตอนกินนะ
แซ่บๆ เนาะ
ยำเขาแล้วเนี่ย
คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ก็แค่นี้แหละค่ะ กินข้าวยามเช้า